ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok ให้กับช่องตัวเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ โดยในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำรายการผ่านเว็บไซต์ ที่เราได้ไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเอง และสำหรับใครที่ทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดก็จะไม่ขึ้นมานั่นเอง และในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม โซเชียล กันนะคะ จากนั้นเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนเลย เสร็จแล้วก็ให้มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย ค่ะเรามาเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ และทางด้านนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ TikTok ของเรากันได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ ในส่วนบริการก็มีบริการหลากหลายมากมายให้เราได้เลือกกันเลย ก็จะมี rate ราคาการรับประกันและความเร็วต่างๆ แจ้งเอาไว้นั่นเองนะคะ เราก็เลือก rate ราคาที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเราเลือกโปรไฟล์ที่ต้องการกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์ของเรากันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดติดตามเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสักหนึ่งร้อยก็พอนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยเขาก็คำนวณมาให้เราประมาณนี้เลย ค่าใช้จ่ายก็แค่ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้ทำการกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ และเมื่อกดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็ให้คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย ค่ะแล้วเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เข้าสมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และคริปโตนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง แล้วก็เลือกทำตามกันไปได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ หรือว่าเราจะใส่ข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบน เพื่อคุยและติดต่อกับแอดมินส่วนตัวกันได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆให้เพื่อนๆคนอื่นได้เข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้คลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงทำตามเงื่อนไขจากที่เราได้บอกไป ก็สามารถคลิกมาเลือกรับชมกันไปได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นให้เรามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตามกันได้เลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ และวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ